ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ซาซ่ามาซาซ่า
มันไม่ได้แช่
เอาเถอะนะเอามา อะไรนะอีกทีสิ
ไม่ได้แช่เย็นเพิ่งซื้อมา
ไม่ ได้แช่เย็น
กินก็แบบเหมือนกันอะ
ไม่ใช่แล้วครับน้องๆครับ น้องๆรู้ใช่ไหมครับเหมือนพี่จ้อใช่ไหมครับลูกว่าเวลาเราดื่มน้ำอัดลมเนี่ยต้องดื่มตอนแช่เย็นตอนที่มันเย็นๆมันถึงจะอร่อยและซ่า
ทำไมอะ
แต่ถ้ามันไม่แช่มันไม่ซ่าและมันไม่อร่อยน้องๆรู้ไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไร
Did you know?
ทำไมตอนที่เราดื่มมันเย็นๆมันถึงได้มีรสชาติที่ดีกว่าแล้วก็ซ่ากว่า แต่พอมันหายเย็นหรือถ้าเราดื่มมันในอุณหภูมิห้อง รสชาติมันถึงได้เปลี่ยนไป ไม่ซ่าแถมรสชาติยังแปลกๆอีกด้วยใช่ไหมครับ จะตอบคำถามนี้ได้เราต้องมาดูว่าน้ำอัดลมมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างส่วนประกอบของน้ำอัดลมก็มีน้ำสารให้ความหวาน สารปรุงแต่งที่ทำให้เกิดสีและกลิ่น มีคาเฟอีนกรดซิตริกและกรดฟอสฟอริก สารกันบูด และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้น้ำอัดลมซ่านั่นเอง น้ำอัดลมมีความซ่า เป็นเพราะมีการอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปด้วยความดันที่สูงเพื่อที่ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะทำปฏิกิริยากับน้ำ ซึ่งก็ได้เป็นกรดคาร์บอนิก สังเกตง่ายๆเมื่อตอนที่เราเปิดฝาหรือเทน้ำอัดลมก็จะมีฟองเกิดขึ้น อย่างไรก็ดีเมื่อเราเปิดขวดน้ำอัดลมออกมาแล้ว ความดันสูงที่เคยถูกอัดไว้ในขวดก็จะลดลงเท่ากับความดันปกติ ทำให้กรดคาร์บอนิกสลายตัวออกมา พูดง่ายๆก็คือความดันทำให้มันคงความซ่าอยู่ได้ แต่ถ้าเราเปิดขวดความดันมันก็จะหนีออกมา ทำให้ความซ่านั้นหายไปด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ อุณหภูมิก็มีส่วนในการเร่งการสลายตัวให้เร็วมากขึ้นด้วยครับ ยิ่งอุณหภูมิต่ำเท่าไหร่ ก๊าซก็จะถูกเก็บได้นานขึ้นเท่านั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำอัดลมเมื่ออยู่ในที่ที่อุณหภูมิต่ำโมเลกุลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะละลายในน้ำได้มากกว่าน้ำอัดลมก็จะซ่ากว่านั่นเอง อีกปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นซาบซ่าก็คือความต่างของอุณหภูมิของลิ้นเรากับเครื่องดื่มครับ ยิ่งความแตกต่างของทั้งสองมีมากเท่าไหร่รสชาติก็จะยิ่งดีขึ้นมากตาม น้ำเปล่า
ก็อยากจะกินเย็นๆซ่าๆไงนี่เย็นนี่ซ่า
แล้วรวมกัน
สมใจแล้วใช่ไหม
น้องๆครับอันนี้มุกนะครับ
น้ำเปล่าดีที่สุด
น้ำเปล่าดีที่สุดแต่ว่าถ้าจะเทน้ำอัดลมนะครับค่อยๆเทก๊าซได้ไม่ระเหยออกไปนะครับความซ่าก็ยังคงอยู่แล้วก็จะมีการทดสอบไปแล้วนะครับว่าการที่ดื่มน้ำอัดลมนะครับถึงแม้จะเปิดขวดแล้วแต่ไปแช่เย็นรสชาติก็ยังดีสักกว่า ยังไม่เปิดขวดแต่ไม่แช่นะครับ อันนี้เขาสรุปออกมานะครับพี่จ้อครับ
ก็ไปแช่ซะสิ นั่งทำอะไรอ่ะ
อย่าดื่มเยอะนะครับเดี๋ยวฟันผุนะครับน้องๆครับนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับน้องๆสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube อีเมลมีจดหมายมานะครับพี่จ้อคอยอยู่นะครับพี่นาก็คอยอยู่พี่นิ่มก็ คอยอยู่เช่นเดียวกัน จืดสนิทครับรายการวันนี้ กราบลาครับสวัสดีครับ น้ำอัดลมอ่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่